สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอดิลาจูมะ รหัสนักศึกษา ห้าสองสองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ส่วนดิฉันชื่อนางสาวนาดีเราะห์ ฮายียูโซะ รหัสนักศึกษา ห้าสามสองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสอง
วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอประเทศพื้นบ้านประเทศอินโดนีเซีย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสี่ของโลก และยังเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ประเทศอินโดนีเซียประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด เกาะ รวมอยู่ในพื้นที่สี่ส่วนได้แก่ หมู่เกาะซุนดาใหญ่ ประกอบด้วยเกาะชวา สุมาตรา บอร์เนียว และสุลาเวสี ส่วนที่สองเป็นหมู่เกาะซุนดาน้อย ประกอบด้วยเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะชวา มีเกาะบาหลี ลอมบอก ซุมบาวา ซุมบาฟลอเรส และติมอร์ ส่วนถัดมาคือหมู่เกาะมาลุกุ หรือหมู่เกาะเครื่องเทศ ตั้งอยู่ระหว่างสุลาเวสีกับอีเรียนจายา บนเกาะนิวกินี และพื้นที่ส่วนสุดท้ายคืออีเรียนจายา ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปาปัวนิวกินี ประเทศอินโดนีเซียนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างทวีปเอเชียกับออสเตรเลีย ทำให้ประเทศอินโดนีเซียสามารถควบคุมเส้นทางการติดต่อระหว่างมหาสมุทรทั้งสองผ่านช่องแคบที่สำคัญต่างๆ ได้แก่ ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และช่องแคบลอมบอก ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันจากตะวันออกกลาง มายังภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก คำว่าอินโดนีเซียนั้นมาจากภาษากรีกสองคำคือคำว่าอินดอส ซึ่งแปลว่าอินเดียตะวันออก กับคำว่านีซอส ซึ่งแปลว่าเกาะ เมื่อรวมกันแล้วแปลว่าหมู่เกาะอินเดียตะวันออก นอกจากประเทศอินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากแล้ว ยังเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุ น้ำมัน ป่าไม้ และทรัพยากรทางการเกษตร มีภาษาต่างๆที่ใช้กันอยู่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ภาษา แต่ภาษาที่ใช้เป็นภาษาทางการมีเพียงภาษาเดียวคือ ภาษาอินโดนีเซียบาฮาซา ซึ่งมีรากเหง้าภาษามาจากภาษามาเลย์ และเนื่องจากความหลากหลายในประเทศอินโดนีเซียนี้ทำให้เกิดคำขวัญประจำชาติว่า เอกภาพบนความแตกต่าง ปัจจุบันประเทศอินโดนีเซียมีเมืองสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอยู่หลายเมือง เช่นกรุงจาการ์ตา หรือในอดีตชื่อปัตตาเวีย เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะชวา มีพื้นที่ หกร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ประชากร สิบ ล้านคน เป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านการปกครองและเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเมืองที่วุ่นวาย ใจกลางเมืองเรียงรายด้วยอาคารสูง กระจกและเหล็กกล้าที่อยู่บนตัวอาคารนั้น สะท้อนแสงระยิบระยับ บางแห่งเป็นอาคารที่น่าสนใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศคือ เมืองสุราบายา ตั้งอยู่บนเกาะชวา มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือหินชอล์ก ทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงทางด้านอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ อีกทั้งยังมีหินอ่อน น้ำมัน และเกลือ ส่วนเมืองที่เป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนั้น ได้แก่เมืองยอกยาการ์ตา เพราะเป็นที่ตั้งของเจดีย์บรมพุทโธ พุทธสถานที่มีชื่อเสียงและสำคัญยิ่งแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงหมู่เกาะวิหารฮินดูโบราณ คือปรามบานัน และอีกหนึ่งเกาะที่มีความสวยงามด้วยธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวกับวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งได้สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลานับพันปีก็คือเกาะบาหลี ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเป็นจำนวนมาก เช่นวัดและวัง ซึ่งมีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ชายหาดที่สวยงามและขาวสะอาด รวมทั้งผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และการดำเนินชีวิตของคนบาหลีด้วยวิธีการกสิกรรมแบบดั้งเดิม ด้วยเหตุนี้ทำให้บาหลีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทั่วโลกรู้จัก และคนบาหลีแท้ๆนั้นซื่อสัตย์ใจดี ยิ้มง่าย และเชื่อในเรื่องเวรกรรมบาปบุญ ในด้านศาสนา เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วประมาณสามร้อยปี พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งพระโสนะและพระอุตตรเถระ เป็นสังฆทูตทางศาสนา เดินทางข้ามมหาสมุทรอินเดียเข้ามายังประเทศที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดีย โดยอาศัยเรือสินค้าของพ่อค้าชาวอินเดียที่เดินทางมาค้าขายนั้น เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิเป็นครั้งแรก ภารกิจหลักคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่แหลมมาลายู สุวรรณภูมิ และอินโดจีน ประเทศอินโดนีเซียในอดีตนั้น มีอาณาเขตครอบคลุมแหลมมาลายู เกาะชวา เกาะสุมาตรา ช่องแคบมะละกา ช่องแคบสุนดา และบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย รวมเรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรที่นับถือพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างแพร่หลายโดยพบหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมากเช่นพระพิมพ์ดินดิบและพระโพธิสัตว์เป็นต้น โดยเฉพาะสมัยราชวงศ์ไสเลนทระ ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ขึ้นมาในกลางพุทธศตวรรษที่ สิบสาม บนเกาะชวาทางภาคกลาง และมีอำนาจปกครองเหนืออาณาจักรศรีวิชัย ปรากฏหลักฐานว่าในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ได้มีการติดต่อกับราชวงศ์ปาละแห่งเบงกอล และได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน มีการส่งพระภิกษุไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา กษัตริย์แห่งเบงกอลก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และทางเบงกอลก็ได้ส่งพระภิกษุมาเผยแผ่พุทธศาสนาและช่างฝีมือมาสอนศิลปะสมัยปาละแก่ชาวศรีวิชัยด้วย จากบันทึกการเดินทางของสมณะอี้จิง ที่ได้จาริกผ่านมายังเกาะสุมาตรา ในพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ระหว่างเดินทางไปประเทศอินเดีย ท่านเล่าถึงอาณาจักรศรีวิชัยว่า เมืองนี้มีพระสงฆ์มากกว่า หนึ่งพัน รูป พระวินัยและพิธีสงฆ์เหมือนกับที่อินเดีย ท่านอยู่ศึกษาไวยากรณ์สันสกฤตที่อาณาจักรศรีวิชัยหกเดือน ก่อนเดินทางไปอินเดีย และตอนขากลับจากอินเดีย ได้ใช้เวลาแปลคัมภีร์จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนอีกสี่ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมืองศรีวิชัยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน รวมทั้งมีหลักฐานให้เชื่อได้ว่า อาณาจักรแห่งพุทธศาสนามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราแห่งนี้ นอกจากสมณะอี้จิงแล้วยังมีหลักฐานว่าพระวัชระโพธิพระภิกษุชาวอินเดียตอนใต้เคยเดินทางมายังอาณาจักรศรีวิชัยก่อนที่จะเดินทางไปแปลคัมภีร์จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนในสมัยราชวงศ์ถัง จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อาณาจักรศรีวิชัยได้เสื่อมอำนาจลง อาณาจักรมัชฌปาหิตที่นับถือศาสนาฮินดูเข้ามามีอำนาจแทน จนกระทั่งสมัยกษัตริย์ระเด่นปาทา ทรงเกิดความเลื่อมใสในศาสนาอิสลาม ทรงยกย่องให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และห้ามเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในช่วงนี้ชาวพุทธในประเทศอินโดนีเซียไม่ได้มีบทบาทใดๆและกลายเป็นชนกลุ่มน้อย จนกระทั่งปัจจุบันชาวอินโดนีเซียพุทธส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตะวันตกของเกาะชวาเกาะบาหลีเกาะบางกาเกาะเบลิตุง และบางส่วนของเกาะสุมาตรา อนุสาวรีย์แห่งความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนายุคศรีวิชัยในแผ่นดินอินโดนีเซียนั้นก็คือเจดีย์บุโรบูดูหรือเจดีย์บรมพุทโธณใจกลางเกาะชวา และอนุสาวรีย์แห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนายุคศรีวิชัยบนผืนแผ่นดินไทยก็คือพระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากบันทึกประวัติศาสตร์การสร้างเจดีย์บรมพุทโธได้บันทึกไว้ว่าการเฉลิมฉลองพุทธศาสนาของพระเจ้าวิษณุกษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนทระแห่งยุคศรีวิชัยมีการสร้างปราสาทอิฐแปดปราสาท เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ พระเกียรติคุณนี้เลื่องลือขจรกระจายไปทั่วทะเลใต้และประเทศต่างๆกิตติศัพท์ของพระองค์ทรงทราบถึงพระอาจารย์ของท่านนามว่า พระกรุณาอาจารย์จากแคว้นเบงกอลประเทศอินเดีย ซึ่งได้เดินทางมาเฝ้าพระเจ้าวิษณุและเสนอความเห็นว่าการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ จะต้องไปสร้างพุทธสถานศิลาขนาดใหญ่เพื่อเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พุทธศาสนา มีภูเขาหินลูกหนึ่งเป็นสถานที่อันเหมาะสมแวดล้อมด้วยมหาสมุทร อยู่ในใจกลางเกาะชวา เมื่อสร้างเสร็จแล้วเจดีย์นั้นจะดูเหมือนดอกบัวอันเป็นเครื่องหมายแห่งพุทธศาสนากำลังเบิกบานลอยอยู่เหนือทะเลสาบ จากการค้นคว้าทางภูมิศาสตร์ปรากฏว่าภูเขาหินที่สร้างเจดีย์บรมพุทโธ มีแม่น้ำโบโรโกไหลท่วมจนดูคล้ายทะเลสาบ ด้วยเหตุนี้ภาพที่เคยเห็นสมัยโบราณย่อมดูเหมือนดอกบัวลอยอยู่เหนือน้ำและจากบันทึกการสร้างเจดีย์บรมพุทโธนี้เองทำให้นักโบราณคดีสามารถสันนิษฐานได้ว่า เจดีย์บรมพุทโธนี้สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หรือก่อนนครวัด สามร้อย ปี และก่อนวิหารนอเทรดามในประเทศฝรั่งเศส สองร้อย ปี แต่เจดีย์บรมพุทโธและโบราณสถานอื่นๆกลับถูกละทิ้งอย่างน่าสงสัยหลังจากสร้างเสร็จไม่ถึงหนึ่งร้อยปี และในช่วงเวลานี้เช่นกันที่ภูเขาไฟกูนุงเมราปีซึ่งอยู่ใกล้กันเกิดระเบิดอย่างรุนแรง พ่นเถ้าถ่านปกคลุมเจดีย์บรมพุทโธอยู่นานหลายศตวรรษ เรื่องราวการค้นพบเจดีย์บรมพุทโธเริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อข้าหลวงแห่งชวาชาวอังกฤษชื่อว่าโทมัส สแตมฟอร์ด รัฟเฟิลมาเยือนเซอร์มารังและได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับภูเขาพระพุทธรูปหินสลักใกล้เมืองมาเกลัง นายรัฟเฟิลได้แต่งตั้งนายทหารช่างนายหนึ่งไปสืบความ ซึ่งก็ได้พบเนินเขาที่มีต้นไม้ปกคลุมแต่มีก้อนหินภูเขาไฟกระจัดกระจายเป็นร้อยๆก้อนจนผิดสังเกต นายรัฟเฟิลจึงสั่งจัดการต้นไม้และเศษดินเป็นเวลาสองเดือน จนกระทั่งเห็นว่ามีสิ่งก่อสร้างอยู่ด้านล่าง แต่ไม่ยอมให้ขุดต่อไปเพราะเกรงจะทำลายโบราณสถานซึ่งยังไม่รู้จัก แต่หลังจากนั้นเจดีย์บรมพุทโธก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่มีอะไรปกคลุม ได้รับความเสียหายจากการผุพังโดยธรรมชาติและถูกทำลายโดยมนุษย์ หินหลายพันก้อนถูกชาวบ้านขนออกไป และรูปแกะสลักหาค่าไม่ได้หลายชิ้นกลายเป็นเครื่องประดับบ้านเศรษฐี และผู้มีอำนาจ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ชาวดัตช์ได้ถวายของที่ระลึกจากบรมพุทโธจำนวนแปดเล่มเกวียน รวมทั้งแผ่นภาพนูนแกะสลัก สามสิบ ชิ้น พระพุทธรูปสลัก ห้า องค์ สิงโตสองตัว และรูปสลักผู้พิทักษ์อีกหนึ่งชิ้นแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งสยาม ซึ่งได้เสด็จเยือนประเทศอินโดนีเซีย ปัจจุบันงานศิลปะเหล่านั้นก็กระจายอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รัฐบาลดัตช์ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์บรมพุทโธ แต่แผนการปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ยังไม่มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ต่อมาช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสาม เจดีย์บรมพุทโธได้อยู่ในภาวะทรุดโทรมอย่างหนัก องค์การยูเนสโกจึงสั่งดำเนินการปฏิสังขรณ์มีการให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านเทคนิคและการเงิน ใช้เวลาในการฟื้นฟูโบราณสถานแห่งนี้เป็นเวลาเกือบ เจ็ดสิบห้า ปี ใช้แรงงานช่างตัดและแกะสลักหิน สามหมื่น คน แรงงานคน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และช่างก่ออิฐอีกหลายพันคน จากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นได้ว่าเจดีย์บรมพุทโธมีลักษณะเป็นรูปวงกลมล้อมรอบด้วยจัตุรัสหรือเป็นรูปทรงเลขาคณิตที่ช่วยกำหนดจิตขณะทำสมาธิ แต่ถ้ามองจากพื้นดินในระยะไกลจะเห็นเป็นองค์สถูปซึ่งมีรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นลักษณะมันดารา ซึ่งเป็นรูปแบบโครงสร้างของจักรวาล เจดีย์บรมพุทโธเป็นศาสนสถานที่แสดงออกถึงความเป็นอัจฉริยะอย่างสูงสุดทางศิลปะของราชวงศ์ไสเลนทระ และไม่เหมือนศาสนสถานแห่งใดในชวา หรือรวมถึงในโลก เจดีย์บรมพุทโธนี้มิได้เป็นแบบวิหาร หรือเจดีย์แบบที่มีมุกหรือซุ้มคูหาเข้าเป็นห้องโถงแบบวิหาร หรือเจดีย์ที่มีห้องโถงอยู่ภายใน แต่เป็นสถูปองค์ใหญ่โตมโหฬารในรูประเบียงหินซ้อนกันเป็นชั้นๆ ครอบส่วนบนของเนินเขาธรรมชาติ บนยอดซึ่งเป็นลานตัดราบนั้นสร้างสถูปอยู่ตรงกลางสูงประมาณ สี่สิบหก เมตร ทางเดินตามระเบียงทั้งหมดจนถึงยอดมีความยาวกว่า ห้า กิโลเมตร ผนังรอบๆระเบียงนั้นประดับประดาด้วยแผ่นหินเป็นภาพสลักนูนต่ำ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า มีพระสูตรเกี่ยวกับฝ่ายมหายานนับเป็นพันๆภาพ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐาน สี่ร้อย องค์ ส่วนที่เป็นฐานของสถูปมีภาพสลักเกี่ยวกับผลของการทำความดีความชั่วในชีวิตประจำวันอันส่งผลให้เกิดวิบากกรรม แต่เดิมส่วนของฐานนี้ได้ปกปิดอยู่ เมื่อทหารญี่ปุ่นเข้ายึดครองอินโดนีเซียชาวญี่ปุ่นสนใจเกี่ยวกับศาสนสถานแห่งนี้มาก จึงรื้อหินที่ปิดอยู่ที่ฐานออก และขุดดูที่ฐานเดิมของสถูป ทำให้เห็นภาพสลักนูนที่ปกปิดไว้ และทหารญี่ปุ่นก็ไม่ได้ปิดหินไว้ดังเดิมจึงสามารถดูภาพสลักได้อย่างชัดเจนในปัจจุบัน เจดีย์บรมพุทโธมีเก้าฐานอันมหึมาประกอบด้วยฐานห้าชั้นวงเป็นระเบียงสี่ชั้น และมีเขื่อนกั้นดินเป็นวงอยู่ภายนอกอีกหนึ่งชั้น ระเบียงแต่ละวงมีภาพสลัก ซึ่งผู้มาบำเพ็ญกุศลอาจดูรู้เรื่องได้ในขณะกระทำประทักษิณคือเดินเวียนขวาไปโดยรอบศาสนสถานนั้น ความยาวของภาพสลักเหล่านี้ทั้งหมดเกือบห้ากิโลเมตร บนยอดของระเบียงแต่ละชั้นมีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มแสดงปางซึ่งมีความหมายเป็นพระธยานิพุทธเจ้า ประทับนั่งสี่องค์อยู่สี่ชั้นคือ พระอักโสภยะปางมารวิชัยอยู่ทางทิศตะวันออก พระรัตนสัมภวะ ปางประธานพรอยู่ทางทิศใต้ พระอมิตาภะปางสมาธิอยู่ทางทิศตะวันตก และพระอโคสิทธะปางประธานอภัยอยู่ทางทิศเหนือ ส่วนบนยอดฐานชั้นที่ห้าเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางวิตักกะซึ่งสันนิษฐานกันว่า อาจหมายถึงพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ บนยอดสุดมีลานและสถูปหลายองค์เจาะเป็นรู มีพระพุทธรูปอยู่ภายในซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ พระพุทธรูปเหล่านั้นแสดงปานประธานปฐมเทศนา คือพระยาพุทธเจ้าไวโรจนะ ส่วนเจดีย์องค์กลางสุดนั้นเป็นเจดีย์ทึบ ซึ่งอาจหมายถึงพระอาทิพุทธเจ้าผู้สร้างโลกหรือพระวัชรสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ประจำองค์พระอาทิพุทธเจ้าก็ได้ เจดีย์บรมพุทโธนั้นอาจหมายถึงดินแดนที่ลึกล้ำหลายชั้นที่มุ่งขึ้นไปสู่พระนิพพาน ภาพสลักบนฐานและระเบียงนั้นมีผู้แสดงนัยยะว่า หมายถึงภพทั้งสามของจักรวาล คือกามภพได้แก่ชั้นที่มนุษย์ยังข้องเกี่ยวกับโลกียทรัพย์ ส่วนนี้อยู่ตรงฐานของเจดีย์ที่ใช้หินปิดไว้ กามภพนี้มีเรื่องพระสุทนกับมโนราเป็นต้น ถัดไปคือรูปภพ ส่วนนี้หมายถึงมนุษย์ที่สละกามคุณได้แล้ว แต่ยังผูกพันอยู่กับนามและรูป เป็นภาพที่สลักเรื่องราวในทศชาติ ภาพสลักเหล่านี้จะแทรกชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เช่นภาพผู้คนบ้านเรือนและทิวทัศน์ต่างๆ และภพสุดท้ายคืออารูปภพ คือลานชั้นบนสุด เป็นชั้นที่มนุษย์หลุดพ้นจากความผูกพันทางโลกทั้งปวงตามลำดับ ความสามารถของนายช่างจำหลักผู้มีฝีมือเหล่านี้ สามารถสลักแผ่นหินกระด้างให้กลายเป็นภาพพระโพธิสัตว์ที่ดูอ่อนช้อยมีชีวิตชีวา บรรดาภาพเหล่านั้นแสดงอาการสงบเย็น ความรู้สึกที่แสดงออกดูบริสุทธิ์ ภาพสาวนางในที่อุ้มหม้อน้ำและนำสิ่งของไปถวายพระโพธิสัตว์นั้นเป็นไปด้วยความสงบสำรวม นางในเหล่านั้นมีท่าเดินเฉพาะตัว นายช่างบรรจงแกะสลักได้กลมกลืน มีต้นไม้หลายชนิดเป็นฉากหลัง ต้นไม้นั้นแม้จะสลักด้วยหิน แต่ก็ให้ความรู้สึกว่ามีชีวิต นายช่างจำหลักสามารถทำหินเป็นใบไม้กระดิกยามลมพัดไหวได้ นับว่าเป็นงานจิตรกรรมที่วิเศษอัศจรรย์ ไม่ไกลจากเจดีย์บรมพุทโธ มีวิหารอีกสองแห่งที่เป็นศาสนสถานของพุทธศาสนา คือจันดีปาวร และจันดีเมนดุด คำว่าจันดีนั้นแปลว่าเจดีย์องค์ใหญ่ที่เป็นศาสนสถาน มีอีกหนึ่งคำที่มีความหมายคล้ายกับคำว่าจันดีคือคำว่าเจติยะ แต่เจติยะนี้ในสังคมอินโดนีเซียหมายถึงสถานที่เล็กๆคล้ายกับศาลากลางบ้าน ใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่นสวดมนต์นั่งสมาธิสำหรับชาวพุทธ ในหมู่บ้านหนึ่งอาจมีเจติยะหลายแห่ง บางคนมีเจติยะประจำตระกูลก็มี จันดีปาวรได้ชื่อว่าเป็นระเบียงหน้าบ้านของเจดีย์บรมพุทโธ เพราะอยู่ใกล้กันมาก เชื่อกันว่าเป็นสถานที่สำหรับเผาบูชาเพื่อชำระตนให้บริสุทธิ์ก่อนจะเข้าไปในบริเวณเจดีย์บรมพุทโธ และใกล้ๆกันนั้นก็เป็นที่ตั้งของจันดีเมนดุดที่สวยงาม ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งผิดกับวิหารอื่นๆในชวากลาง ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ฐานและบันไดของจันดีเมนดุดนั้น ประดับด้วยแผ่นหินแกะสลัก จำลองเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ เป็นรูปสลักขนาดใหญ่ที่สุดที่ค้นพบในวิหารของอินโดนีเซีย กำแพงห้องด้านนอกของวัดเมนดุดประดับด้วยต้นไม้เงินและเทวดา และรูปสลักสองรูปเป็นภาพชายและหญิง ท่ามกลางเด็กๆที่กำลังเล่นสนุกสนาน เชื่อว่าหมายถึงยักษ์กินเด็กในเทพนิยายที่กลับใจหันมานับถือพุทธศาสนา และกลายมาเป็นผู้พิทักษ์แทนผู้ทำลาย จันดีเมนดุดเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่งามที่สุดในประเทศอินโดนีเซียสามองค์คือ พระศากยมุนีสูงสามเมตร พระโพธิสัตว์วัชรปาณี และพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ประทับเบื้องซ้ายและขวาตามลำดับ ทั้งสององค์สูงประมาณ สองจุดห้า เมตร องค์กลางคือพระศากยมุนีเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ป่ากวางใกล้เมืองพาราณสีประเทศอินเดีย จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พระพุทธศาสนาก็ได้หายไปจากแผ่นดินอินโดนีเซีย แต่ชาวพุทธอินโดนีเซียก็ยังมีความรู้สึกฝังใจกับคำพยากรณ์ที่กล่าวขานกันมาแต่โบราณว่า อีก ห้าร้อย ปี พระพุทธศาสนาจะกลับคืนมาสู่ผืนแผ่นดินอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหากนับระยะเวลาตั้งแต่พระพุทธศาสนาได้เสื่อมสูญไปจนถึงปัจจุบัน ก็ครบเวลา ห้าร้อย ปีแล้ว และพระพุทธศาสนาก็ค่อยๆเริ่มปรากฏขึ้นจริงดังคำทำนาย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีพระภิกษุชาวอินโดนีเซียรูปแรกปรากฏขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย คือพระชินรักขิตะ ซึ่งได้รับการอุปสมบทจากท่านศรีสยาดอแห่งพม่า ท่านได้ริเริ่มฟื้นฟูพระพุทธศาสนาบนผืนแผ่นดินอินโดนีเซียอย่างจริงจัง ในปัจจุบันประเทศอินโดนีเซียมีพุทธศาสนิกชนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และในทุกปีพุทธศาสนิกชนเหล่านี้จะรวมตัวกันมาประกอบพิธีในวันวิสาขบูชา ณ เจดีย์บรมพุทโธ ไม่ว่าจะเป็นพุทธฝ่ายเถรวาทหรือฝ่ายมหายานก็ตาม ต่างช่วยกันทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา รักษาศรัทธาประหนึ่งเป็นการยืนยันว่า ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นดินแดนแห่งชาวพุทธที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และจะยังคงรักษาสืบทอดต่อไปตราบนานเท่านาน
ท่านผู้ชมคะ การขุดพบเจดีย์บรมพุทโธนี้ทำให้โลกต้องตกตะลึงกับความอัศจรรย์ของการก่อสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ ส่งผลให้พุทธศาสนิกชน หรือแม้แต่เพื่อนต่างศา